สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ MOV Studio ก็มีเนื้อหาหนังดีที่คุณควรดูมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยครับ และเนื้อหาหนังดีในคลิปนี้ก็คือ ภาพยนตร์เรื่อง Hidalgo ผ่านรกทะเลทราย
มันก็เป็นเรื่องราวการเดินทางเพื่อไปไถ่บาปของชายคนหนึ่งครับ ชื่อว่าแฟรงค์ทีฮอปกินคือตำนานของเขาเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาโลดแล่นและมีชีวิตบนจอภาพยนตร์นำแสดงโดยวิโก้ปีเตอร์มอร์เทนเซนครับ คือถ้าใครยังไม่คุ้นหน้าเขาเนี่ยเดี๋ยวลองดูภาพนี้นะ เมื่อหนึ่งนักขี่ม้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนตะวันตกของอเมริกา เมื่อปี 1890 ม้าคู่ใจของเขาเนี่ยซึ่งเป็นม้าป่าพันธุ์กิลเบิร์ตโจนนามว่า Hidalgo ครับ คือแฟรงค์และ Hidalgo เนี่ยซึ่งเคยถูกดินแดนบ้านเกิดเนี่ยขับไล่ต่างก็มีบางสิ่งที่จะต้องให้พิสูจน์ฮะแฟรงค์เป็นลูกครึ่งชาวอเมริกันและอินเดียน และเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยก็ทำให้แฟรงค์ของเราเนี่ยกลายเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่ได้รับเชิญไปร่วมการแข่งขันมหาสมุทรแห่งไฟ <coughs> ซึ่งเป็นการแข่งขันระยะทางกว่า 3,000 ไมล์ด้วยกันฮะเป็นการข้ามภูมิประเทศอย่างหฤโหดของทะเลทรายอาระเบีย คือการแข่งขันครั้งนี้ฮะไม่ใช่แค่เกียรติยศและศักดิ์ศรีเท่านั้น แต่เพื่อการเดินทางสุดท้ายของ Hidalgo ด้วย ในดินแดนอันไกลโพ้นเนี่ยพวกเขาจะสามารถคว้าชัยการแข่งขันครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า ติดตามได้ใน Hidalgo
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อหาภาพยนตร์ทั้งหมดนะครับ Hidalgo เช้าตรู่ของวันสบายๆวันหนึ่ง ระหว่างการแข่ง cross country แฟรงค์ฮอปกินและม้าคู่ใจของเขาชื่อว่า Hidalgo ได้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของการแข่งขัน และเขาสามารถคว้าชัยไปได้ในครั้งนี้ ในบาร์เหล้าแห่งหนึ่งทหารคนหนึ่งก็ได้นำสารมาส่งให้กับแฟรงค์เพื่อให้แฟรงค์นำสารนี้เดินทางไปยังอุนเดนิกริกเผ่าซูบ้านเกิดของแฟรงค์เมื่อเขาเดินทางมาถึงก็ได้พบว่าสารนั้นคือการขับไล่ชนเผ่าของเขาออกไปจากพื้นที่ เผ่าของแฟรงค์คือพวกสลัดผิวแดงที่ทำสงครามและพิชิตตะวันตก และระหว่างที่แฟรงค์กำลังเดินทางกลับ ก็ได้เกิดการต่อสู้ระหว่างทหารและเผ่าของเขา เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านอีกครั้ง แฟรงค์ก็ได้เห็นว่าชนเผ่าของเขาก็ได้เสียชีวิตกันไปเกือบหมดแล้ว คือแฟรงค์เนี่ยได้เติบโตมาจากที่นี่ครับ และได้ออกเดินทางไปตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น แฟรงค์ก็ได้มาอาศัยอยู่ที่คณะละครสัตว์ หัวหน้าเผ่าของแฟรงค์ที่รอดตายมาก็ได้เล่าให้ฟังว่าชนชาติของเผ่าอินเดียนก็ได้เสียแผ่นดินล้มตายและกระจัดกระจายกันออกไป ทางรัฐบาลก็ได้มีนโยบายการค้าม้าพันธุ์ดีให้ราคาแพงขึ้น โดยการไล่กวาดต้อนม้าพันธุ์ป่าและยิงทิ้ง และในระหว่างการโชว์อยู่ที่คณะละครสัตว์ Hidalgo ก็ได้มีอาการแปลกๆไปครับ มันพยายามจะบอกแฟรงค์ถึงความต้องการสุดท้ายที่ไม่ใช่ที่นี่และคณะละครสัตว์แบบนี้ ระหว่างการแสดงคนของท่านชีคแห่งริยัตเหล่าชนเผ่าทะเลทรายก็ได้มายื่นข้อเสนอ ให้ถอดถอนตำแหน่งของ Hidalgo ออกจากม้ายอดฝีเท้าที่เก่งที่สุดในโลก หรือไม่ก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเอง โดยการลงแข่งมหาสมุทรแห่งไฟเป็นระยะทาง 3,000 ไมล์คือการแข่งข้ามทะเลทรายอาระเบีย และทะเลทรายแห่งซีเรีย ระหว่างตัดสินใจอยู่ครับ ท่านหัวหน้าเผ่าของแฟรงค์เนี่ยก็ได้เข้ามาพูดอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการเดินทางที่ยังไม่สิ้นสุดของแฟรงค์และ Hidalgo ม้าป่าไม่ควรแก่ตายในคอกม้าหรือคณะละครสัตว์ และบางทีการหนีตัวตนของแฟรงค์ควรจะสิ้นสุดลงได้แล้ว จากนั้นแฟรงค์และ Hidalgo ก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อตอบรับคำเชิญของท่านชีคเรือก็ได้ออกเดินทางจากปารีสเพื่อข้ามทะเลไปยันจอร์แดน ระหว่างอยู่บนเรือเขาก็ได้พบกับเลดี้แอนนักธุรกิจสาวที่เดินทางมาเพื่อนำม้าเข้าแข่งขันในครั้งนี้ด้วย เธอก็ได้เล่าว่าแฟรงค์จะต้องทำการแข่งขันกับชาวอาระเบียนจำนวนกว่า100 คน และยอดม้าสายพันธุ์บริสุทธิ์จากทะเลทราย และยังมีอีกหนึ่งสุดยอดม้าที่เก่งที่สุดในทะเลทรายนั่นก็คืออันฮัตทาวม้าของท่านชีคตัดมาทางฝั่งของท่านชีคแห่งริยาดก็ได้ให้เจ้าชายบินอาลีเป็นคนขี่ม้าอันฮัตทาวเพื่อลงแข่งขันในครั้งนี้ และถ้าหากชนะก็จะได้แต่งงานกับจาซิล่าลูกสาวของเขา และในที่สุดแฟรงก์ก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากแฟรงก์เนี่ยครับเป็นชาวอเมริกันคนเดียวที่ลงแข่งขัน จึงถูกเหยียดว่าเป็นพวกนอกคอก แต่ถึงอย่างนั้นแฟรงก์ก็ยังคงเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา ตกกลางคืนท่านชีก็ได้เชิญแฟรงก์เข้ามาคุยด้วย ชีก็ได้เล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมีลูกชาย 5 คน แต่ก็ได้เสียชีวิตจากสงครามและการแข่งม้าไปหมดแล้ว และตอนนี้เหลือเพียงลูกสาวคนเดียวเท่านั้น และการแข่งม้าในครั้งนี้คือการแข่งขันเพื่อเกียรติยศศักดิ์ศรีของวงตระกูล หลังจากสนทนากันเสร็จ ชีก็ได้รู้สึกถูกชะตากับแฟรงค์เอามากๆ ทางด้านของเลดี้แอนก็ได้เล่าถึงจุดประสงค์ของการลงแข่งขันในครั้งนี้ มันคือการเดิมพันที่สูงค่า ถ้าหากม้าของเธอชนะการแข่งขันในนัดนี้ เธอก็จะได้สิทธิ์ขยายพันธุ์ม้าอันฮัตชาว แต่ถ้าหากแพ้เธอต้องจ่ายถึง 40% ของเงินเดิมพันทั้งหมด นั่นจึงทำให้เธอสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อชัยชนะ และเมื่อเวลาแห่งการแข่งขันมาถึงครับ ชาวอาระเบียนนับร้อยเนี่ยก็พาม้าของเขามาที่จุดสตาร์ท หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของเลดี้แอนครับที่ให้คนของเธอเนี่ยลงแข่งขันแทน ฝั่งของชีคที่ให้เจ้าชายบินอาลีลงควบอันฮัตชาว และฝั่งพระเอกของเราแฟรงค์และ Hidalgo การแข่งขันระยะทางแรกก็ได้เริ่มต้นขึ้น เส้นทางไปยันยามัสกัสค่ายกระโจมก็ได้เดินทางล่วงหน้าไปตั้งแคมป์ดักรอที่จุดหมาย มันเป็นการแข่งขันที่มุ่งหน้าหาตะวันตกทุกๆรุ่งสางเนี่ยจะเริ่มต้นแข่งขันใหม่อีกครั้ง และทุกๆคนต้องปฏิบัติตามกฎ ในระหว่างการแข่งขันอันร้อนระอุนี้ก็ได้มีม้าล้มตายไปเป็นจำนวนมาก แต่ด้วยกฎของการแข่งขันคือห้ามช่วยเหลือครับเลยต้องปล่อยไปตามยถากรรม เมื่อเดินทางมาเป็นระยะกว่า100 ไมล์พวกเขาก็ได้หยุดพักที่โอเอซิสแห่งหนึ่ง เจ้าชายบินอาลีเนี่ยก็ได้บอกให้แฟรงค์เนี่ยเดินทางกลับไปซะ แต่เรื่องอะไรจะกลับไปจริงไหม เมื่อเห็นอย่างนั้นครับ เจ้าชายบินอาลีเนี่ยก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อบีบให้แฟรงค์เนี่ยหมดทางไป ระหว่างที่ล่วงหน้ามาก่อน เขาก็ได้ติดสินบนทหารไว้ เพื่องดให้น้ำ Hidalgo ที่ผ่านทางมา แฟรงค์ที่รู้ว่าหากขาดน้ำคงไปต่อไม่ได้แน่ๆ เขาจึงวางแผนกับ Hidalgo เพื่อชิงน้ำและเดินทางต่อไป เมื่อพักดื่มน้ำได้ไม่นาน พายุทรายลูกใหญ่ก็ได้มุ่งหน้าเข้ามาครับเหล่าผู้เข้าแข่งขันก็ได้ถูกพายุกลืนกินไป และเพียงเสี้ยววินาที Hidalgo ก็ได้พาแฟรงค์มาถึงที่กำบังได้ทันเวลา แต่ทว่าเขาก็ต้องสูญเสียน้ำไปด้วยพายุทราย จากนั้นแฟรงค์และ Hidalgo ก็ได้เดินทางต่อไป หลายวันผ่านไปในที่สุดคณะผู้เข้าแข่งขันก็ได้เดินทางมาถึงยามัสกัต พวกเขาเหลือไม่ถึง 50 คน แฟรงค์และ Hidalgo ก็ได้เป็นหนึ่งในผู้รอดมาได้ ระหว่างที่พวกเขากำลังพักผ่อนอยู่ คาทีฟหัวหน้าโจรแห่งเปตูอินที่เป็นญาติของชีคก็ได้เดินทางมาเพื่อขอเป็นหุ้นส่วนในม้าอันฮัตทาวแต่ชีคก็ได้ปฏิเสธไปเพราะคาทิฟยังมีคุณธรรมไม่พอกลางดึกจาซิล่าก็ได้แอบมาที่กระโจมของแฟรงค์เพื่อนำสิ่งของมาช่วยเหลือเขา เพราะเธอไม่อยากแต่งงานกับเจ้าชายบินอาลี ระหว่างนั้นคนของชีคก็ได้เข้ามาเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน แฟรงค์จึงถูกจับตัวไปทรมานและเค้นความจริง ระหว่างกำลังสอบสวนอยู่ก็มีกองโจรของคาทิฟบุกปล้นคณะเดินทางและจับตัวของจาซิล่าไป คาทิฟก็ได้ทำการต่อรองให้นำม้าอันฮัตชาวมาแลกกับตัวจาซิล่า มิฉะนั้นเขาจะให้พวกยิปซีลุมข่มขืนเธอ ชีคก็ได้มอบหมายให้แฟรงค์เดินทางเข้าไปช่วยจาซิล่าออกมาเพื่อการอภัยโทษทั้งหมด แฟรงค์และจาฟาก็ได้เดินทางไป โดยการใช้ม้าที่มีลักษณะคล้ายกับอันฮัตทราวมาทาสีดำ และในระหว่างการแลกตัวอยู่นั้น คาทิฟก็ได้จับพิรุธได้ซะก่อน จาฟาจึงใช้ตัวเองเข้าแลกเพื่อให้ทั้งคู่ได้หนีไป ระหว่างการหลบหนีอย่างชุลมุน Hidalgo ก็สามารถพาทั้งคู่ออกมาจากที่นั่นได้สำเร็จ เรื่องเล่าจากปากของแฟรงค์ครั้งหนึ่งเผ่าซูชนเผ่าของแฟรงค์เนี่ยก็ได้เห็นม้าตัวแรกมาจากชนชาติสเปน หลังจากได้เห็นความสามารถของมัน จากสัตว์ธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นเพื่อนร่วมรบ ตั้งแต่นั้นมาคำว่าม้าที่ชนชาติอื่นได้เอ่ยถึงกัน ก็คือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าซู แฟรงค์สามารถพาจาซิล่ากลับมาหาชิกได้สำเร็จ ในกลางดึกของคืนหนึ่งก่อนจะเริ่มการแข่งขันในวันต่อไปเลดี้แอนก็ได้เชิญแฟรงค์เข้าไปที่กระโจมของเธอ เพื่อเจรจาต่อรองอะไรบางอย่าง เธอต้องการให้แฟรงค์ถอนตัวจากการแข่งขันในครั้งนี้ และเธอจะชดเชยเงินให้ 30% เป็นการตอบแทน แต่แน่นอนครับว่าแม้ข้อเสนอจะขาวและยั่วยวนขนาดไหนเนี่ย เขาก็ต้องปฏิเสธอยู่แล้ว เช้ารุ่งขึ้นการแข่งขันรอบสุดท้ายก็มาถึง เป็นเส้นทางฮฤโหดในการข้ามทะเลทรายอิรักและซีเรีย ระหว่างการเคลื่อนย้ายกระโจม คาทีฟก็ได้เดินทางมาเจรจาเรื่องธุรกิจกับเลดี้แอนโดยการจับตัวม้าอันฮัตทาวไว้ และฆ่า Hidalgo เพื่อม้าของเธอจะได้เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1ณทะเลทรายฮามัตเป็นเวลาเกือบ6วันมาแล้ว หลังออกจากจุดสตาร์ท พวกเขาก็ได้พบกับฝูงตั๊กแตนที่ผลาญเอาอาหารไปหมดสิ้น แต่อย่างน้อยก็ยังมีซากตั๊กแตนเพื่อประทังชีวิต เวลาผ่านไป แฟรงก์ก็ได้ลองทดสอบอันดับของตัวเอง และพบว่าตอนนี้เขาอยู่หลังท้าย เวลาผ่านไปกว่า1วัน ระหว่างทางเขาก็ได้พบกับซาก้าหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่ตกหลุมทรายดูด เขาได้ฝืนกฎและช่วยซาก้าเอาไว้ เพราะไม่มีรางวัลใดสูงค่าไปกว่าชีวิตมนุษย์ เช้ารุ่งขึ้นของวันที่ 6 เขาก็ได้เดินทางต่อไป เมื่อถึงเขตภูเขาทางของคาทิพที่ดักซุ่มอยู่ ก็ได้เริ่มแผนการที่วางเอาไว้ แฟรงค์และ Hidalgo ก็ถูกไล่ต้อนไปโดนกับดัก Hidalgo ได้รับบาดเจ็บที่ขา ส่วนอันฮัตทาวและเจ้าชายบินอาลีก็สามารถหนีรอดไปได้ ระหว่างนั้นเองซาก้าที่ไล่ตามมาก็ได้เข้ามาช่วยเหลือแฟรงค์และ Hidalgo ฝั่งของคาทิพที่ได้เห็นก็ปล่อยเสือดาวออกมาไล่ล่าพวกเขา พวกเขาก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้ แต่ทว่าซาก้าก็ได้ตายลงไปด้วยกระสุนของคาทิพจากนั้นคาทิพก็ได้ใช้ดาบลงมาฟาดฟัน แทนที่มันจะเก็บกระสุนเอาไว้ยิงแฟรงค์ต่อ และด้วยความโง่นี้ครับคาทิพก็ได้ตายลงไปเพราะกับดักของตัวเอง เมื่อทำการห้ามเลือด Hidalgo เสร็จทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางต่อไป ระหว่างข้ามก้นกระทะของทะเลทรายที่ร้อนระอุ Hidalgo ก็ได้ถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้ว ด้วยบาดแผลและการขาดน้ำทำให้มันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว แฟรงค์ที่ได้เห็นเช่นนั้นครับ ก็ตัดสินใจที่จะฆ่า Hidalgo เพื่อปล่อยมันจากความทรมานนี้ แต่ทว่าในระหว่างนั้นเอง แฟรงค์ก็ได้ยินเสียงจากบรรพชนของเขาที่ไหลผ่านมาตามลม ถ้าตัวผมเป็น Hidalgo ในตอนนั้นเนี่ยคงจะพูดว่าเลิกหลอนกาวและฆ่ากูสักที เจ้าชายบินอาลีที่เดินทางผ่านมาพอดี ก็ได้แสดงความเยาะเย้ยครับ แต่ในขณะนั้นเองก็มีเงาปริศนามาถาดหลังของแฟรงค์ Hidalgo ที่แกล้งตายหลับเต็มอิ่มแล้ว ก็ได้ลุกขึ้นมาและพร้อมจะแข่งขันอีกครั้งทำเอาเจ้าชายบินอาลีนี่ขวัญผวาไปเลยทีเดียว และการแข่งขันเฮือกสุดท้ายก็มาถึงจาก 100 คน ตอนนี้เหลือเพียง 3 คนเท่านั้น คือเจ้าชายบินอาลี แฟรงค์และคนของเลดี้แอนทั้ง 3 ก็ได้ควบม้าตามหลังกันมาติดๆอย่างกับถูกเจ้านายลงแส้เรียกได้ว่ากองเชียร์นี่ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียวเชียว Hidalgo และอันฮัตทาวไล่บี้กันมาติดๆจนจังหวะสุดท้ายก่อนใกล้จะถึงเส้นชัย แฟรงค์และ Hidalgo ก็ได้เคี่ยนกันมาอย่างเต็มที่จนได้ชัยชนะไปในที่สุด เย้ปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นจริงๆครับม้าป่าเชื้อสายสเปนก็ได้คว้าชัยจากดินแดนอันไกลโพ้น แม้นทะเลทรายอันร้อนระอุก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ และตอนนี้พวกเขาก็ได้เป็นที่ยอมรับจากชาวอาระเบียนแล้ว และหลังจากจบการแข่งขันมหาสมุทรแห่งไฟ แฟรงค์และ Hidalgo ก็ได้เดินทางกลับมายันบ้านเกิดของเขา เขาใช้เงินที่ได้มาจากการแข่งขันซื้อม้าป่าทั้งหมดที่รัฐบาลไล่ยึดไว้ และปล่อยมันกลับสู่ป่าอีกครั้ง และฉากเรียกน้ำตาสุดท้ายก็มาถึงครับ หลังจากร่วมเดินทางกันมานานแสนนาน แฟรงก์ก็ได้ตัดสินใจปล่อย Hidalgo ไป เพื่อรวมฝูงกับม้าป่าตัวอื่นๆครับ ม้าป่าก็ยังคงเป็นม้าป่าเมื่อมันจะต้องได้รับอิสระ และพวกมันจะสวยงามเสมอเมื่ออยู่ในที่ของมัน ส่วนแฟรงก์ก็ได้เดินทางกลับไปในที่ที่เขาจากมา และก็จบลงไปแล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Hidalgo สำหรับผมเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และสำหรับคนรักสัตว์หรือมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนคู่ใจ ผมก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะแต่ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนไปซื้อม้ามาเลี้ยงนะแค่อยากจะบอกว่าบางครั้งในเวลาที่เราไม่มีใครเนี่ย พวกมันนะอาจเป็นสิ่งเดียวที่คอยอยู่ข้างๆคุณเสมอครับ คลิปหน้าผมจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรอีก ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ MOV Studio ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของผม ฝากแฟนเพจที่เปิดใหม่อย่างเป็นทางการของผมด้วยนะครับ กดไลค์และติดตามเอาไว้เลยนะจ๊ะ